โอเคอัดเลยดีกว่ามาไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร
เฮ้ยกูย้ายฝั่งนู้นดีกว่า
อธิ อธิบายแทนกูหน่อยสิ กูไม่สะดวก
อ่ะเปิดกล้องยังไง
อ่า
โอเค วันนี้เราอยู่กับอาโหมด Dodgeball นะอ้าวตายเลยนะ
Dodgeball
ด็อกด็อกกี้ด็อกด็อกกี้ด็อกกี้บอลด็อกกี้บอล
ด็อกกี้ อ๋อด็อกกี้
Dodgeball มั้ง Dodgeball หรือด็อกกี้ช่างมันเถอะ
Dodgeball
น่าจะ Dodgeball มั้ง
Dodgeball นั่นแหละ Dodgeball
อ่า วันนี้มันซึ่งไอโหมดเนี้ยมันเป็นมันมันมันเป็นโหมดมันเป็นโหมดไอ้นี่นะฮะ
น้องกี้มันลา
เป็นโหมดที่ให้ไพโลมาเป่ากันเหมือนกับอะไรอ่ะอ่าใช่
ฝึกเป่านะครับ
เล่นแล้วก็เล่นกันสนุกเหมือนไพโลเทนนิสอ่ะ
ฝึกเป่า
เออ
ปัก
ประมาณนี้นะครับ แต่โหมดนี้ก็เป็นโหมดที่แบบใครเครียดพอสมควรไม่เครียดมาก เพราะเป็นโหมดที่แบบสนุกสนุกนะสนุกมากเลยแต่ถ้า
สนุกครับ บันเทิง
ถ้ามันถ้ามันเป่าได้อะ
คนเล่นเยอะกว่านี้ก็จะโอเค
มันจะฝึกการกะจังหวะการเป่าครับเนี่ย
ใช่ครับว่าลูกมันแล้วหลังๆลูกมันจะมาแบบเร็วมากด้วยครับ
มันจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วก็
เราต้องกะจังหวะต้องกะจังหวะให้ดีๆด้วยครับ
ตายห่า ไอ้เหี้ยหลบหลังตัวเอง
ไอ้เหี้ยเมดิก ไอ้เหี้ย
การเป่านะฮะมันไม่ต้องรีบเป่านะครับผม
อ่าเผาแม่งเลยเล่น
นี่ร้อยสาม
มามามา
เหี้ยอะไรเนี่ยกู
ห้า
มามาแล้วนี่
เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้ห่า
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมมันวิ่งวนอย่างนั้นวะ
เนี่ย ปกติมันทำอย่างเงี้ยไง
อย่ามาตีดิใส่กูอย่า
เออ
โอ้เป็นไงล่ะ
มาตีดิใส่กู
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูบอกอย่ามาตีดิใส่กูไอ้สัตว์ นั่นมาแล้วมาแล้ว
มันแพ้ละ
เอ อ
เออ double kill
ตูม แม่งมีแต่คน
อ่า
เอ เอฟ เค อ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
เออว่ะ ไอ้นั่นน่ะไอ้สองคนล่างว่ะ
เออ เข้ามาแล้ว เอ เอฟเค
เอ็ม เอฟ เค เผามันเผาอีกฝ่ายได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ มันเป็นโหมดเป่ากัน
มัน
มันการ
ป้องกัน
อ๋อเผาไม่ได้
ก่อกวนเลย
เราไปเกียนอยู่ฝั่งนั้นผลักแม่งผลักแม่งเลย
แม่งเหลือสองคนเนี่ยหำ
อ้ว อ้ว โอ
โอ้ย้โหดอะโหด
อุ้ย
ดูดูดูเหลือคนเดียว
เอาไป
อืมสเต็ปดี
โอ้โหแม่งเป่าหมดทุกลูก เฮ้ยเอาอ่ะ
อุ้ยอุ้ย double kill
อะไรเนี่ย
เกือบไปละ
นี่
อืม
มันโคตรโหดเลยอะ
ด่านอะไร
ไอ้นี่อยู่นิ่ง
ด่านไหนก็ได้
ด่าอะไรไม่รู้ว่า
ก็ด่านเลย
สเปซบ็อกก็ได้
กูชอบอะไรที่มันมีคำว่าสเปซ
กูมูนดีกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้แม่ง สองลูกติดกูเป่าไม่ได้
อุ้ย
โอ้ย
โอ้
สี่
อีกนิด
โหย
ลูก
เดียวอ่ะ
ๆอือหือ
อุ้ยโคตรโหด
โอ้ยคือ
โอ้โ
อ่ะ
อ้ว
ห
แพ้เนี่ยแม่งโคตรโหดอะ
โอเคจบ
เอามาตามกู